รู้ไหมว่าที่ศรีนครินทร์เขามีลู่วิ่งลอยฟ้าด้วยนะ และนี่แหละ New C Square Resort Condo ส่วนตัวที่สุดในย่าน เข้ามาปุ๊บก็ได้ feel รีสอร์ทปั๊บ ที่สำคัญคือส่วนกลางเยอะจัด จัดเต็ม สาม ชั้น เก้า โซน สิบเจ็ด ฟังก์ชัน ขึ้นมาชั้น สอง คือยังไม่จบครับ ฟิตเนสเขาจัดครบทั้ง Boxing Weight Training Cardio อยากเปลี่ยนบรรยากาศ Work from Home ก็มานั่งที่นี่ Co-Creative Space Up Level มาชั้น Rooftop ก็มีทั้งมุมนั่งเล่น Pavilion และเคาน์เตอร์บาร์ ยังยังไม่หมด โซนบาร์บีคิวก็มีไว้รวมแก๊งมาเปิดตี้ปิ้งย่างด้วย อิ่มแล้วอยาก burn ต่อ จัดเลย Outdoor Gym หรือจะ Ride Scooter ข้ามตึก จะเดินทางก็ง่ายเวอร์ ใกล้ MRT สวนหลวงรเก้า สายช็อปนี่ต้อง love แน่ เพราะอยู่ใกล้ซีคอนสแควร์ ครบเครื่องขนาดเนี้ยที่ New C Square